แต่ว่ามันดีนะ
อืม
เอาจริงๆนะ เป็นเด็กที่ เหมือนจะอาภัพแต่ไม่อาภัพ ร้านมึงก็เศร้า
น่านค่ะ
มึง มึงทำอะไรเป็นชันๆวะหนุ่ยเหรอชันๆนะ ชันๆเดี๋ยวนะไอเอียดนะเช้าวะไอ้ลูกน้อยอะ มึงขออะไรมาหนุ่ยมึงชอบรำโนรา
โจเพิ่งแน่
ง่ายอ่ะ
มึงแรงกับกูมั่งไงเหยียดแม่กูแรงคนเดียวแค่คอ
แน่ตาหนุ่ยแน่ตาหนุ่ย แน่ตาขอพรลูกขอพรขอพรนะบอกให้ยาลุดนี่ดีถึงรำโนราให้ตรวจเลยดี
มึงชอบรำโนราเออหนุ่ยฮะ
รำให้ตรวจเลย
เออร้อยเลยจับ
ชอบไหนรำไม่รำไม่กูแลสิ
อ่าแดงมือแล้วเออหยอกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเปิดให้
ได้ได้ได้เปิดเพลงเปิดเพลง
เอาเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
เปิดเพลงหน่อยได้แล้ว
เออเปิดให้เปิดให้เออรำไหนถึงไงไอ้พร
เดี๋ยวไป
เปิด
เอาเร็ว
ไอ้พรดีให้ยาลุดนี่ดีหลวง
เปิดเพลงให้ล่าลำก่อน
เอาเดี๋ยวเปิดให้
อ่าเนี่ยเนี่ยเอาเอาลูกเต้าเอาเอาขึ้นหยอกขึ้นลูกเอา
เปิดเพลงให้ล่ำลำแต่ว่ากูยังไม่รำเดี๋ยวกูรำตอนท้าย
เอา เอาไอ้ไอ้เด็กไอ้ไอ้ไอ้
ใครเปิดได้เหรอใคร
ลั่นหนูนี่เนี่ย
เปิดเปิดเปิดปูเปิดเพลงดิปู
นี่ เปิดตรงนี้ได้เปล่าวะ
ปูเปิดเพลงดิ
ใจเย็นยึดตาไตอะ
ใส่ทิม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 
เอา
แล่ที่ว่ามือเลี้ยวไม้หน่อย
ยื่นตรงนี้ได้หน่อย
แหละ
มือเลี้ยวไม้เออ
เต้ว่าปะ
เอาไปยื่นตรงนี้นะ
ทำตาป้านแต่เออตัวเนี่ยแต่นี่มือ
ไหว้ครูก่อน
ไหน
มันนี่
เอาตัวตัว
เอามือมา
เอามือมาตั้งมันถึงตายแต่ยาย
เอาเอามือให้ก่อนเอามือให้ก่อน
เอียดมาที่หน่อยเ
จับที่โลกเออแต่ยายโนรา
เอาใครอะตัว
ออ
ปอมุนรีทัตตาเนี่ย
เอามือใครอะ
เหยียดแม่มือล้านนะมือมึงเอามา
ลูกเออวัดสาเก
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่
ใส่แกก็ตาย
นี่อ่ะมือล้านนี่อ่ะ
นี่เอียดเอียดปนนี้ที่ไหนนี่นี่
อ่าลองที่ลุกขึ้นอ๋อช่วยแต่ยาย
เออน่าเราไม่กูดูยังไง
เออมันตั้งอ่าป้านได้ลุกได้ลุก
เอ อได้ได้ไม่เอาไม่เอากูไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
เอาเพลงเออ
เออรำได้ รำเลยรำเลยตัวรำเลยได้
รำรำรำ
อ่าป้าน เออ ป้านอ่ะ ก้นบอกเลยไอ้บ่าวก้นบอกเลย
ไม่ได้ฮักเลยไม่ได้
อ่ะ เออ
มึงรำแหลกอากาศให้ของผีมึง
ฮะ รำเองเลยนี่ตัวเด้อรำเองรำเองไม่เคยฮัดเลยไม่เคยฮัด
ลาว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 
แน่นอนแน่นอน
รำรำเลยจ้าเว้ยรำเลย
เออเออไอ้ยะไอ้ยะ ไป ไปไปไป
ร้อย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  ร้อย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 แม่ร้อย
เป่าหัวนี่กันนะมันหลับร้อยวันนี้เลยกัน
ให้มันรำก่อน
นั่นแหละ
มามา รำอีหนุ่ยรำเลย
เอารำไว้
ชอบชอบชอบยังไงร้อย
นี่
ถ่ายรายการนะร้อย
เด็กไม่เคยเลยไม่เคยฮะ
โอ้ ยสามร้อยร้อย วู้ ร้อยร้อยร้อย
ให้กรอบรีบร้องตาเลย
ให้ออกไม่ของขาก็ได้นะ
ให้กรอบรีบร้องตา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตัวตาไม้ตามันรำเองนะ
รำไปเลย รำสั้นแล้วมากราบกูกูให้พร
ไม่จะเคยอ่ะ
นี่เนี่ยเขาตาเขารับกรอบรีบร้องตาเลย เนี่ยไปตาซอดซอยตาเลย
ไม่ใช่เคยฮัดนี่หรอก
ไม่เคยฮัดเดีย
ไม่เคยฮัดนี่เดียวให้เขาให้พอตอนจะเคยฮัดรำเองเนี่ย
เดี๋ยวบอกกูรักถึงไงกูมั่งนะ ชอบอะ
โนรายิ้มมากนะ
ยิ้มมากเลยเอียดเด้อ
โน่
ร้อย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 
ซอดซอยมาล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโกเดี๋ยวโก
โอ้น้ำไม่โต ร้อย อนาคตมึงดังแน่
ว่าบอกกันแม่ว่าบอกดูแลนะ
ให้มาเป็นลูกกูเดี๋ยวเราไม่จบก่อนนะ
อ่าเอาตั้งเอาได้ได้ได้เอาเลย ฮัดรำเอง
บ้านอยู่เดี๋ยวไหนอ่ะ
ยู่ยู่แกสู้หลาดบอกไว้นี่รำเองไม่เคยซ่อนเลย
บอกวนวันตาแก
มันมีครูมันมีมันมีเซิร์ชเรียบร้อย
กูจับ จับกูจับ
กูจับกูจับ
อ๋อผู้จับ
กูจับ มีเซิร์ชมีชุดเรียบร้อย
มึงไม่เอาชุดมันมาให้กูเป่าวะเจ้าวะ
โน ปูปูแล่ปูแล่นู่นก็รำดานะ
เรื่อยเรื่อยเรื่อยได้กี่บ้านเลยหนุ่ย
เอาเอาปูนี่นี่ไหวปูแล้วนี่ปูนี่ใบซี่ใบซี่
ที่ทำไร
รำเก่งเหรอที่น้องรำไม่ใจเคยฮะ
ทำมาแล้วมาว่า
ไม่ใจเคยเรียนเลยฮะ
กิจการรุ่งเรืองนะหนุ่ยนะไอ้ที่ว่า
จ้าจ้า
กลับบ้านไปเลยเหรอตายาย
เดี๋ยวก่อนแรกนะ
ตายายรับเป็นลูก
จ้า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 
ตายายรับเป็นลูก
ได้เป็นลูกเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวเอาอย่างนั้นตัว
แต่ป้านก่อนตายาย
เอาเด็กใบซี่ก่อนล้านใบซี่ก่อนล้าน
ยกมายกมาหน่อยวะ
ยกยกมายก
ยกนะยกยกยกดูยก จับไปดูจับไป
อาจารย์อาจารย์ไม่ไม่เคยหัดรำเลยนะเนี่ยไม่เคยก็รำเอง
รับหน่อยรับ
รำรำดูรำ ตายายไหวกลางล่างได้ไหมคะ ได้ได้
แล้วตัวตั้งเจอไอ้ไม่ใช่กันตา
เอาไว้ข้างล่างเอาเล่าไว้ข้างหน้า
ตายาย
เล่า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 
อ๋อแกตั้งเจอให้ได้เลยนี่
ตั้งเจอตั้งเจอให้กันจ้า
แต่บ้านมีครู
เดี๋ยวกูตั้งให้
นะ
แต่บ้านมีครูคุณจ้า
เอาเดิน
ให้แกตั้งเจอให้
อ่าไม่ซื้อได้
เจอหนูล่าให้บอกคุณที่ตาตั้งให้อ่ะ
อ๋อ ได้
แต่ตัวลำหนูล่าแล้ว
เดี๋ยวบอกคุณที่รัตาตั้งเจอให้แกเที่ยวเป็นโลแกเลยเด้อ
บอกคุณที่ตาใหญ่กว่าเพื่อน เออ
แกเที่ยวเป็นโลแกแล้ว
นี่ปูอยู่แล้ว ปูลง ลงโต
กูลงกูลง
กันนั้นรำไม่ได้ขนาดนี้
ยับไปดูที่ไหนได้ใจดู ยับไปกว่าดูเลย
มึงไม่เอาชุดมากันไอ้เช้า
ไม่ไม่รู้อ่ะไม่อ่านบ้ามาไม่รู้เดี๋ยวนะรอบต่อไปกันคอยยังเจอกัน มีชุดก็มีเสื้อเรียบร้อย ยิบมากหนูละแกว่ามึงอ่ะ มันไม่รู้เรื่อง เออแต่กูก็รับ ไม่เดี๋ยวรำตามพอเลยรำตามพอเลย
โอ้ชอบชอบชอบเห็นไหม พอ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 
หรือว่าหรือว่าหรือว่า
ตั้งชื่อให้กันนะปู
มาดิ
รับรับเลย
มึง
ตั้งชื่อ
รับเลย
มา
ตั้งชื่อให้กัน
รับเลยรับเลยรับเลยหนึ่งรับเลย
กราบลูก
อุ้ยมึงชนเหล้ากูไม่เนี่ย
ไม่ไม่ชนไม่ชน แม่เป็นห่วงเรา
ลาวอยู่ไหนเห็นไหม อย่าให้มันชนนะ ไหนมึงอยู่ไหน
นี่แหละจับ
ไม่โอ้ยเราเอ็ดเด้อโอ้ยชอบ
ไม่ไม่เคยหัดรำเลยนะไม่เคยเลยเขารำเอง
ไม่ต้องหัดดำแล้วหนุ่ยไม่นักเกิดอ่อนมันอยู่กับมัน
ก็มีครู มันมีครูเดียวนะ
บรรพบุรุษมันนะไม่อยู่ใครเลยกูบอกว่ามึงเลี้ยงมันได้ดีนะคนดีว่าจะชูมึงคือนี่กิจการมึงเดี๋ยวว่ามันเป็นชันเป็นชันหยุดแม่เลิกไม่ทุ่งไม่รู้ว่าอยู่บนพื้นนี่เดี๋ยวว่ามันอยู่แบบนี้
จับกิจการเลยเหรอ
มันอยู่แบบนี้ มันอยู่แบบนี้
อ๋อ ก็ทำรีสอร์ท
มัน เออไม่ไม่
ดีไหม
น้องฝากรายวันรายคืนเนี้ยห้องฝากฮะ
รู้จักเออแต่ว่ามันอยู่แบบนี้มันอยู่แบบนี้อยู่แบบนี้แต่มันก็อยู่แบบนี้ เออนะ เวียดแม่ไม่รู้เรื่องหรือ
ขอพรนะขอพรขอพรให้ยาให้ยาลุดนีขอพรเลย
ให้หายุดนี่ล่ะ
ให้ยาลุดนีลุดนีให้ให้ไข่เทได้ไข่เทได้ลุดนีดิ
ก็ไอ้มึงก่อน มึงเอาสโนดมาไหม
เอาไม่ได้เอามา
มึงเป็นคนไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังนะเศร้านะ
คิดแล้วแต่ว่าไม่ได้โทรถามเรื่องเลยไม่แน่ใจเราก็ไม่เคยมา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาได้ต่อเรื่องก็ไปมาหาได้
มึงตามร้างให้เจอที่ว่าร้างอยู่กับปู่นะ เวลาที่เขาอยู่ด้วยกันบารมีจะแพร่ไพศาล มึงเอาชุดไอ้ลูกเอียดนี่มากัน
ไปราตรีดูเลย
คนไหนที่ว่ามึงจะพึงได้ไม่ใช่คนอื่นเลยไม่ใช่ลูกสาวมึงด้วยกูแรงเลย
อ๋อไปรับนี่ อืม
ลูกสาวมึงอะ เฮ้ยเจ็บวัว เห็นไหมเจ็บวัว แต่มันก็ดีนะมันเลี้ยงหลานดีเออถ้ามาแต่ว่ามันมีคนค้างที่จะถูกใจเยอะมึงก็มีเรื่องถูกใจเยอะ
เลี้ยงล้านเลี้ยงล้าน เยอะ
เป็นคนดีวะ มีตัง
อืม
แต่ไม่มีความสุขเพราะว่าอะไรอะไรมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปในที่นี้ไม่ถึงว่า
โอ้มีตังไว้เป็นมีนี่ด้วย <laughs> มีนี่มีตังสาธุ
มี อืมไม่ถึงว่าพยายามที่จะขยับขยายดีตัวเองขึ้นมาแต่เศรษฐกิจพันนี้ชีวิตพันนี้ มึงบูชามันตะ
นี่นี่ค่ะมันรำไหว้ครูมันทุกวันฮัดเลยเนี่ยจะรำไหว้ครูก็ทุกวันฮัดเลยใส่จุดโนราเรียบร้อย
รำนี่ได้อะนุ้ย
รำที่บ้านนั่นแหละครู
ที่บ้านไม่ขึ้นหิ้ง
ไอ้มีหิ้งอะมีหิ้งแต่หิ้งมีหิ้งข้าง
ไม่มีหลังคา
ต้องทำร่างข้าวตั้งเฝ้า
ไม่ไม่มีมีมีบนบ้านบนบ้านมีหลังคา
มีหลังคาไหม
มีหลังคาบนบ้านแต่ว่า
แล้วมึงให้รำที่หลังคาไหม
แต่ว่า วันนี้เลยทวดเอ่อเพราะว่าแกเขาให้มารำแกในลานตรงนั้น ไม่ต้องขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเป็นครางเป็นคราวข้างบนนั้นเป็นหิ้งใหญ่มีมีหลังคา
ไม่รำก็ล้างกูไม่เอา
ต้องลองตั้งบน
อ๋อรำข้างบน
กูไม่รับ ของกูมันต้อง
อ๋อค่ะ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 
เย้ย คนที่จะพึ่งพาได้ไม่ใช่ลูกมึงนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ลูกสาว
ค่ะค่ะคนเนี้ยนะ
นี่เลี้ยงให้ดี
จะเลี้ยงดีแหละ
มันเกิดมานะนี่นะ เกิดมาพร้อมกับชุดโนรา
วันนั้นไปที่เจ้าจุดโนราไม่ได้เช้าแต่ปรากฏแค่จุดว่าต้องซื้อให้อ่ะ ไม่ซื้อให้
มันไม่ได้เช้าชีวิตมันไม่ได้พึ่งพาใครไม่ได้เอาของใครมาเป็นของมันชีวิตมันคือชีวิตมัน
ไม่ได้เช้าเลย จริงเลย
ของของมันคือของของมันเสิร์ชมันคือของมันคนเดียว
ของมันหมดเลย
อื
นี่ก็
ตั้งชื่อตั้งชื่อให้กันตะปู
ม ชื่ออะไรดีหนุ่ย
หน่วยตั้งตั้งชื่อชื่อโนราให้ก็ตั้ง
เดี๋ยวกูนึกชื่อก่อน
อืม
เมียกูมีกี่คนนะ
โอ้ยมากแรง
อิดแม่ไม่เอาให้สามชื่อเมีย
อืม
แม่โอ้ยเกิดมาเป็นตัวเอียดพอดีมึงเป็นสาวกูงำงอกเลย
อย่า
ไม่เปลือกูหลงร้างได้ยันโอ้อย่างกาซิบ
อืม
ชีวิตมึงต้องมาห้ากูอีกเยอะซะวะ
คอยพา
อืมนี่
พา
พา
ปอได้
พาเดี๋ยว
กันไปหาอาจารย์ที่ราชบุรี
อะหนุ่ยฮะ
ไปราชบุรีไปอะไรต้องไปราชบุรี
ปอได้ ปอได้หนุ่ยเหรอ ฮะ อนุบาลสามเว้ออนุบาลสามจังละ โอ้อนุบาลสามโอ้ยอย่างโง่กูอีกนาน
ปีหน้าขึ้นปหนึ่งอ่ะ
เอ้ยปีหน้าขึ้นปหนึ่งเหรอ
ขา
มึงค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะ มองเรื่องเรียนนะ อืมเป็นเด็กที่ว่าพยายาม
เรียนเก่ง เรียนเก่ง
ชีวิตมึงอะเหมือนร้างมึงคอยแล
เนี่ยดูผีก็ว่าผีแกพูดไม่ได้เวลาเวลาผีก็มันพูดมันทำหมดเลยเนี่ยมันมันลูกกลัวนะ
มันคือกรรม มันคือกรรมมันคือกรรมกรรมที่แม่มึงทำมา กรรมที่แม่มึงทำมาเฮ้อลูกมึงก็รับกรรมไปนะเศร้าอะ
ซึ่งแกกำบันพือแกแกนะ
แกกำลังรุมพยายามพามาหาปู่ใหญ่อะ
นี่นะว่าที่พาไปราชบุรีแหละเนี่ยปู่ย่าที่พาไปห้าราชบุรีวะ
มึงพาไปหาโอ้ยมาไม่เคยทำชาวเอียดกูได้ไหมกูไม่แลกหนึ่งลูกชายมึงเหยียดแม่ไม่ใช่ลูกกู
วันนี้รู้
ลูกมึงมันเป็นลูกยักษ์
ต้องพาไปราชบุรีแหละแกบอกว่าวันนี้วันพระวันนี้วันพระ
อืมมึงพาไปพยายามพาไปนะเจ้านะ มึงไม่ใช่คนจนมึงเป็นคนเดียวว่าคนข้างมีตั้ง
ค่ะ เข้าใจแล้ว
ฮะ เนี่ยพาพา
แต่ว่าชีวิตมึงก็เคยรุ้งมาแล้วแล้วชีวิตมึงก็ลงมา
พา พา
ลงมาแบบทุกที่
ฟังไว้ฟังไว้ฟังอยู่แล้ว
ทำตั้งหน่อยยัง
ทำทำทำทุกอย่างแหละทำทุกอย่างแหละเดี๋ยวไปสำนักราชบุรีด้วย
ทำนะ มึงรับโนราพ่อมคำเดีย้ว
รับมาแล วรับมาแล้ว
ก็ดีแล้วไง
นี่นี่โนราพ่อมพาเข้าโรงนี่
อ๋
เอ
ของ
อ
อ
มันรำนักนี่
มึงรับตาหนุ่ยโอ้
ต้องลงโรงให้โนราพ่อมาทำให้นี่
แมว
เนี่ยดูแลพ่ออย่างเดียวปูนะ
มามามา ข้อบอนกูให้มึงข้อหนึ่ง
นิดกันมากับโนราพ่อ
เออ
กูให้มึงข้อหนึ่งมึงจะข้อเรื่องยาวมึงจะข้อเรื่องผีมึงจะข้อเรื่องไก่กูให้มึงข้อนึง
นั่นเอาไว้เอามีมีมีเบอร์ไหม มีเบอร์ให้คนนั้นมั้งนะ
ข้อที่หนึ่งข้อเรื่องไรข้อเรื่องไรข้อ
อย่าไม่ต้องบังคับเหยียดแม่หนังเฉยๆ
นังเจ๊เจ๊
เออมึงหนังเฉยๆเลย
เออนังเจ๊เจ๊
อืมก็ก็แล้วนั่น
ก็มาก็มาเป็นการเอาตัว
มาหนุ่ยมา
ก็ก็แล้วนั่นก็แล้วนั่น
มา ข้อมา แล้วมันไม่ข้อเรื่องเรียนมันเป็นคนที่ข้อเรื่องครอบครัว อย่ามึงเตรียมรำได้เลยมันข้อเรื่องมึง ไอ้เอ็นดูนี่หนุ่ยอ่ะ
รำก็รำจริงอะ
รู้จักข้อพรกันนู่นเลยนะรู้จักรู้จักข้อพรนะ
รำก็รำจริงนะอย่าตัว
กูนี่สงสาร
เลยรู้จักข้อพรเลยเพียง อืม
หนุ่ยรักยาเกินไปนะหนุ่ยนะ อืมพยายามรำนะหนุ่ยนะ พยายามรำรำให้ได้เท่าที่ว่ามึงรำนะพยายามเข้าโรงโนราพ่อนะมึงเกาะไว้ มึงรักยาพันนี้ทุกต้องเลวหนุ่ยเออเพราะว่ายาบูชามึงนะ ยาดูแลมึงนะกูไม่เคยเสียน้ำตาให้เด็กคนไหน กูไม่เคยร้องให้ใคร
ลงน่าจะลง ลงค่ะลงลง
เด็กลงไหมเนี่ย
แม่แขนอ่อนหนูคิดว่า
ลงมา
ไม่ลงลงลง
มึงลงมาเลย
ลง
เด็กลงไหม
ลงลง
เด็กอายุอนุบาลสามลงมาแล้ว
ค่ะ
นะลงลงลง
ลง ลง
ลงมาเจอกูนะหนุ่ยนะ
แม่แขนอ่อน
อืมสิ่งที่ว่ากูให้มึงมึงไปปกปักรักษานะหนุ่ยนะ
แม่แขนอ่อนแม่แขนอ่อนไม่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 นั่นแล้วแม่แขนอ่อนเขา
ถูกแล้วนะ นางแค่นอนเพราะว่า
สามลง
แม่แขนอ่อนเขาแม่แม่
กูให้มึงนะ นี่นะ แม่แค่นอนไม่ใช่แม่แก้วถ้ามึงถูกแม่แก้วมึงตายนานแล้ว
เออ เออแม่แขนอ่อนแม่แขนอ่อนเขาใจดี
หนุ่ยนะ
เมียอะไรเมียปู่เสียทาเนี่ย
เมียปูสี
สิ่งที่ทำว่ามันถูกต้องเร็วรักยารักพี่น้องถูกต้องแล้วนะหนุ่ยนะ
เมียสี เขาเกิดมาพร้อมมโนรา
แต่มึงเกิดช้าไปกว่านี้นะ กูไม่สามารถที่จะดูแลมึงถึง รับถูกต้องแล้วนะหนุ่ยนะ
ลงลงลง
เมียเขาก็ลงมานะ
อืม
ลงเด็กอายุอายุอายุกี่ขวบเองอนุบาลสาม
อนุบาลสาม
เก่งไหม
หกขวบ
คือเขาหอมเมียเขาอันนี้เป็นเมีย เป็นสายยานะ
หกขวบไหม หกขวบหกขวบ อนุบาลสามปีหน้าเข้าปหนึ่ง
ดูเอาแล้วกันนะครับวิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะ ของพวกนี้นะครับ
หกขวบ
เรารำตั้งแต่สามขวบรำเองเลยก็ถ้ามารำเลย
อืม
เอามาเรียนในรำนองรำเองอ่ะ
อืม
มันบอก ขึ้นเลยต้องซื้อ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยยกไปถ้าเกิดเขา
ไปที่สาวเนี่ยให้ให้เขาไปนี่ไปรำแก้บนให้เขาหลานเนี่ยเนี่ยรำตั้งหลายทีแล้วเนี่ยเนี่ย
นิ้วก็เด็ก นะ
อืม
ไม่เสียค่าเทอมเลย
ดูแลนะหนูนะ
ก็มี
อืมอืมรับลูกต่องอย่างลูกก็
ก็มีข้อ
อืม เกิดช้าเกิดฉันนี่ก็ไม่ค่อยเจอกันนะ
เขาเป็น
มึงคือคนที่พายามมาหากู
กลายเป็นเมียปู่
เมียก
เป็น
ู
เมียปู่
เนี่ยคือปู่ศรีสัตตา
อืมเป็นแม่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 แก้นอ่อนก็เป็นคนใจดี
อ๋อ เอาแม่แกนอ๋อ
บรรดาเมียกูคือมึงคือดีที่สุด
ก็รักคนนี้เมียเด็กเมียเอก เมียเอกเมียเอก
มึงคือเมียเอง
เมียเอก
แกเป็นไปได้ได้แกรู้แล้วเนี่ย
ใจดี ใจดี ถูกแม่แก้วเบี้ยวฮะ
อาจุ่ม มา เรื่องมึง
ยกทิ้งให้กูนั่นเลยนะ ฉันรำตู้ตองเลยหนุ่ยอ่ะ มึงข้อพรกูให้ข้อพรข้อนึง ข้อให้หยามึงเพมึงไม่เคยข้อให้ตัวเองเลย เอ็นดูดีกว่า
กตัญญูตัว
ชาติที่แล้วหรือชาติไหนมึงก็ดีใจเหมือนเดิมเลย แต่มึงก็ข้อพรหน่อย
เอาข้อพรอีกดูข้อพร
ไม่ร้องไห้กันเลยเหรอ
เมียปู่เมียปู่เมียแรก
เอาเมียแรกนะเมียรัก
ค่ะ เมียรัก
เมียรักปู่
หน่อยไปรับนะหน่อยนะ
เมียรักแม่แขนอ่อนเขาเป็นคนใจดี
คือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ดูแลครอบครัวนี้นะ
ค่ะ
เขาตายก่อนเลย
ถ้า เขาเขาคล้ายๆมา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 เกิด
โชคดีที่มึงมีนางแขนอ่อนมึงไม่ใช่แม่แก้ว
แม่แก้วดุ
อืม
เมื่อคืนเห็นไหมไม่ยอมอ่ะ แม่แขนอ่อนอาลีอ่ะบอกว่าเออให้ให้เขาไปซื้อ เขาใจดี
เด็กก็ร้องนะนู้นนะ
ร้องร้อง
เด็กก็ร้องแหมจะได้มุมนั้นถ่ายไม่ชัดไม่กัน เด็กร้องไห้
แล้วก็ขอพรอาจารย์ก็ขอพรแบบ แบบเด็กตัวเนี้ยขอพรแบบ
เขารู้เรื่องเขามาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
อืม อืม
มันมัน
ทุกอย่างเป็นเรื่องบังเอิญ
มันครูลงครูลง
ไม่ต้องหรอก
ครูลง
นะ
เด็ก
ดูแลครอบครัวนี่คือสิ่งที่กูให้ไป
เออสะอื้นเลยร้องไห้
ถ้ามึงไม่ได้ลูกคนนี้หลานคนนี้มึงตายนานแล้วจ้ะวะ มึงหมดสิ้น สมบัติไปนานแล้วตั้งแต่เท่าโกงแล้วนะหนูนะ
เปลี่ยนมุมให้แล้วกันนะ เด็กร้องไห้สะอื้นเลยนะ
ไม่เหนื่อยอ่ะ มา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 
เป็นเมียหลวงแล้วเมียก็รักเมียแรกเมีย ปู่ก็มีหลายเมียแต่ถ้าเจอแม่แก้วเนี่ย
ขอตะน้องขอตะน้อง
กอตะลุกกอ
ขอตะหนุ่ยขอตะหนุ่ยค่ะขอตะหนุ่ย
รับนะหนูนะ รับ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 นะหนูนะ
กอดปู่ตะลุก
น้องยิงขอตะ
เออรับนะ รับนะหนูนะ
เขาเป็นคนเรียบร้อยเมียแรกเขาเห็นไหมที่ว่าพูดอาที่พูดว่า
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยมา
เมียเขาที่ลงเมื่อคืน ให้เขาไปเถอะแม่แขนอ่อนกับแม่เทพหญิงขอนไม่ยอมให้เขาไปเถอะเขาทำให้แล้ว อย่าเอาอะไรเขาเลยอย่าไปหักแขนหักขาเขาเลย
รับทางทางที่มึงไม่ได้เรียนมึงไม่ต้องคิดนะหนังแค่อ่อนอยู่กับมึงนะเมียกูอยู่กับมึง
ให้อภัยเขาเถอะ เขาเป็นคน
ขับยานะหนูนะ ข้อพอร์ตนะข้อพอร์ตข้อหนึ่งกูให้มึง
ขอตะหนุ่ย
แต่พอร์ตมึงคือพอร์ตยามึง ยามึงคิดแล คิดแลดีๆนะมันไม่เคยข้อเรียนมันข้อยามีสุขภาพแข็งแรง ขอให้อย่ามีแต่สิ่งดีๆ
เด็กตัวตอนนี้ก็ก่อนจริง
ข้อนี้
เขาเรียบร้อยใช่ไหม
โอเคนั่งจ้องหน้าเลย
พอไม่แค่น้องก็จะเรียบ
มึงจะมาห้ากูอีก
เขาเขาพูดเพราะเขาใจดี
อย่า
ไปเดี๋ยวเอาจุดไปด้วยไปที่สำนัก
อืมมึงเอาชุดมันไปนะ
อ่า เอาจุดไป
มันคือเมียกู
เอาจุดไปเดี๋ยวไปวันไหนดีอะนัดวันไหนดีไม่รู้
ปูไม่ตั้งชื่อหนูราให้เออ ตั้งให้ตั้งชื่อตั้ง
ไปเจอที่สำนัก ปู่ใหญ่
เจอเจอไม่ใช่จุ
แล้วค่อยว่ากันนะ
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยว
จือ
ชื่อ
ก่อนนัดตักล้างนะ
ไม่ว่าตั้งชื่อนะปูตั้งชื่อตั้งชื่อโนราให้เขาตั้งชื่อตะปู
คือว่าปูที่ให้ไปต่อเรื่อง ให้โรงเรียนปิดก่อนนะ ให้โรงเรียนปิด
ให้ตั้งชื่อโนรา
กูคิด
คิดถึงคิดถึง
เมียกูก็เยอะเหมือนกัน
ไปไปไปหน่อยอ่ะไป
นี่คนร้ายนี่ตรวจโอ้ นี่น้อง
น้อง
กูลงเหยียดแม่ไม่เคยกี้ร้องไม่เคยรำเหยียดแม่เจอเมียรำ
ไม่รองไม่รอง
เจอเมีย
เดี๋ยวได้มันเกิดช้าไป
ก็ชาไปเหยียดแม่ไม่อยากกูทำกูจำทำเมียรำ
กูแก่แล้วด้วยไง ถ้าทันกูนะ
ไม่แก่ กูอะไม่แก่ แม่ห้อยแม่โอ้
มันไม่แก่แล้วหัวทันนั้น
ยเด็กอนุบาล
มานี่นี่หน่อยมามานี่มา
เฮ้ย
มาเร็วมาเร็วมา
อย่ากูฟังไว้เลยนะ
ค่ะ
มึงไม่ได้ล้านคนนี้นะ
อยู่
มึงตายห้องนานแล้ว
โอ้โห ตาย อย่าตายถ้าได้ล้านกว่านี้
ดูแลมันให้ดีมันคือ
ก็มา
ค่ะ
เมียกู
ดูแลดีเนี่ยแต่แลแต่ถึงบอกว่าดูแลดีไหมอะดูแลดีเห็นไหมอะดูแลดี ดูแลดีไหมดูแลดีที่สุดเลย
หนุ่ยอะ เจอรอบหน้ามึงเอาชุดโนรามาห้ากูกันนะเออ search มึงก็ search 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 search
ชุดเนี่ยทีเนี่ย
เออ search ชุดแล้วก็ search ต่อให้มึงไปห้าเช้าขนาดไหนมึงก็ไม่มีกูแลกเลย
ไม่ได้วันนั้นห้าเช้าตั้งแต่สุราษฎร์ยัน ไปได้ปัตตาลุงได้ของจริงมาเลยไม่ได้ถ้าเอามาไม่ได้ครบก็ไม่ได้ไม่ได้ลบจากตรงนั้นเลยได้ทุกอย่างซื้อแกก็บอกว่าไม่มีค่ายนะของเด็กไปห้าจนว่า
ปูอยู่ปัตปูอยู่ปัตตานี
มาใช้ได้เลยอ่ะ
หนุ่ยอะไปไปไป
ปูขึ้นที่สะพาน
อืม
ไวมารำให้แหล่ไม่นะหนุ่ยนะ เออแม่เฮ้ยเฮ
กราบที่ได้ก็กราบกราบกราบที่กราบกราบ
้ยชอบชอบชอบมีความสุขในวันนี้แม่รำช่วย
เอากราบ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  นั่นเขาที่กราบนะเอากราบกราบกราบ
มามากลับมา
กราบเลย
กราบกราบ
อยู่ไหน ยังยังยัง ไม่เยอะแล้ว เดี๋ยวได้ยะ มาทันตายายลำนี่
เอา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 นี่นี่น้องก็คนนั้นเอาก็